สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment Review นะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ Air แผนล่าลายเซ็นยอดตำนาน ในช่วงที่แบรนด์กีฬาอย่าง Nike นั้นยังไม่ได้เป็นเจ้าตลาดในวงการบาสเกตบอล และก็กำลังจะพ่ายแพ้ต่อแบรนด์คู่แข่งอยู่รอมร่อนะครับซันนี่ นักวิเคราะห์ข้อมูลของนักกีฬาประจำบริษัท ได้เล็งเห็นถึงพรสวรรค์ชั้นเลิศของไมเคิลจอร์แดนนำมาซึ่งการพลิกเกมเจรจาล่าลายเซ็นครั้งสำคัญ อันเป็นที่มาของรองเท้าชื่อดังอย่าง Nike Air Jordan หากว่ากันในคราบของผู้กำกับภาพยนตร์แล้วนะครับ เบน แอฟเฟล็กดูจะทำได้ดีกับหนังที่มีเค้าโครงมาจากเหตุการณ์จริงบนหน้าประวัติศาสตร์ครับ หลังจากที่เคยสร้างความลุ้นระทึกแบบนั่งไม่ติดเบาะกับภารกิจชิงตัวประกันข้ามประเทศในภาพยนตร์เรื่องอาโกจนส่งให้เจ้าตัวเนี่ยคว้ารางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมจากเวทีออสการ์มาแล้วนะครับ ครั้งนี้เบน แอฟเฟล็กพาผู้ชมไปสำรวจต้นกำเนิดของรองเท้า ที่ทรงอิทธิพลต่อวัฒนธรรมและก็การตลาดของโลกใบนี้มากที่สุดคู่หนึ่งอย่าง Nike Air Jordan ครับ พร้อมกับพลิกโทนจากความขึงขัง มาเล่าเรื่องด้วยสไตล์ที่เบาลงกว่าเดิม แต่ก็นำมาซึ่งความบันเทิงอันยอดเยี่ยมครับ ภาพยนตร์เรื่องแอร์นั้นเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของบทภาพยนตร์ที่ทรงประสิทธิภาพครับ เนื่องจากภาพยนตร์นั้นไม่ได้มีฉากแอคชั่น หรือว่าความระทึกขวัญอะไรมาเร้าอารมณ์ผู้ชมเลยนะครับ ในทางกลับกัน ตัวหนังเนี่ยเดินหน้าด้วยบทสนทนาเป็นหลักซะด้วยซ้ำไปครับ แต่ด้วยการเขียนบทสนทนาที่ชาญฉลาดนี้เองทำให้ตัวหนังมันเต็มไปด้วยสีสัน และก็สามารถขับเคลื่อนเรื่องราวไปข้างหน้าได้อยู่ตลอดครับ ไม่เพียงเท่านั้น ตัวหนังยังแต่งแต้มความบันเทิงด้วยมุกตลกแบบหยิกแกมหยอก และก็จิกกัดกันพอแสบๆคันๆอีกด้วยครับ หนึ่งในกุญแจสู่ความสำเร็จของภาพยนตร์เรื่องแอร์ก็คือ ตัวหนังรู้ตัวเองดีครับว่ากำลังเล่าเรื่องอะไร และกำลังเล่าให้ใครฟังครับ กล่าวคือเมื่อเราพูดถึงเรื่องราวการล่าลายเซ็นของไมเคิลจอร์แดนเนี่ย หากตัวหนังเลือกจะเดินหน้าไปในโทนที่จริงจังกว่านี้ ทุกบทสนทนาที่เกิดขึ้น มันก็อาจจะเต็มไปด้วยข้อเสนอที่ถูกใส่ลงในสัญญาของแต่ละแบรนด์ การถกเถียงกันด้วยข้อกฎหมาย ไล่ยาวไปจนถึงกติกาการเล่นบาสเกตบอลด้วยซ้ำไปครับ แต่การที่ตัวหนังเนี่ยเลือกจะลดโทนของตัวเองให้ง่ายขึ้น ตัดรายละเอียดที่มันซับซ้อนออกไป และเก็บเอาไว้เพียงแค่แก่นสารของทุกการเจรจาเท่านั้น ผู้ชมจึงสามารถเข้าใจ และก็ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความโลดโผนโจนทะยานที่เกิดขึ้นของเหล่าตัวละครได้มากกว่าครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เมื่อเราพูดถึงรองเท้า Nike Air Jordan เนี่ย ผู้ชมส่วนใหญ่ก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วครับว่า นี่คือรองเท้ารุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในตลาดมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ ในแง่ของความระทึกช่วงท้ายเรื่องเนี่ย มันจึงไม่ได้ทำงานกับผู้ชมได้มากเท่าไหร่นัก และโดยส่วนตัวแล้ว ผมเองก็ไม่ได้มีความรู้ถึงเรื่องจริงที่เกิดขึ้นมากเท่าไหร่นักนะครับ แต่หากว่ากันในแง่ของความเป็นภาพยนตร์แล้วเนี่ย ผมกลับไม่สามารถสัมผัสได้ถึงเดิมพันที่เหล่าตัวละคร ต้องยอมทุ่มตัวเองลงไปในภารกิจนี้สักเท่าไหร่นักครับ เนื่องจากตัวหนังเนี่ยไม่ได้ให้เวลากับชีวิตส่วนตัวของพวกเขาเท่าไหร่นัก ภาพที่ออกมาจึงคล้ายกับกลุ่มตัวละครที่พร้อมจะแหกทุกกฎที่มีบนโลกเพื่อจะล่าลายเซ็นของไมเคิลจอร์แดนโดยไร้ซึ่งความกดดันจากภาวะแวดล้อมเกินไปสักหน่อยครับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับไม่ถือว่าเป็นข้อเสียของภาพยนตร์แต่มันเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยรู้สึกว่าน่าสนใจและก็รู้สึกเสียดายที่ตัวหนังเนี่ยไม่ได้พาผู้ชมไปสำรวจครับ หนึ่งคือขั้นตอนการออกแบบรองเท้า Nike Air Jordan ที่ผมอยากให้มันละเอียดขึ้นกว่านี้สักนิดหนึ่งครับเพราะนอกจากกลยุทธ์ทางการตลาดเพื่อฉกชิงลายเซ็นของไมเคิลจอร์แดนแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือตัวรองเท้าที่มันจะสามารถมัดใจสุดยอดนักบาสเกตบอลคนนี้ได้สำเร็จครับ 2 ก็คือเกมการแข่งขันอันเข้มข้นในโลกแห่งรองเท้าบาสเกตบอลกล่าวคือตัวหนังเนี่ยตั้งโฟกัสอย่างแม่นยำและก็เล่าเรื่องผ่านบริษัท Nike เป็นหลักครับแต่ผมรู้สึกว่าอยากจะเห็นเกมการเจรจาจากแบรนด์อื่นบ้างทั้งนี้ก็เพื่อให้เห็นภาพรวมของการแข่งขันในตลาดอีกทั้งยังเป็นการตอกย้ำถึงความอัจฉริยะของ Nike ที่สามารถพลิกโฉมวงการได้สำเร็จอีกด้วยครับ นักแสดงนำอย่างแมตต์เดมอนสามารถถ่ายทอดตัวละครอย่างซันนี่ออกมาได้อย่างมีสีสันมากๆนะครับเขาสามารถสร้างสมดุลอันยอดเยี่ยมระหว่างความตลกขบขันโมเมนต์อันตึงเครียดและก็ความจริงใจของตัวละครนี้ออกมาได้อย่างเป็นเนื้อเดียวกันครับขณะที่นักแสดงอย่างวิโอลาเดวิสก็ยังคงมอบการแสดงที่เข้มข้นได้ตามมาตรฐานอันยอดเยี่ยมของเธอครับโดยเฉพาะในโมเมนต์ที่ตัวละครเนี่ยต้องยืนหยัดในสิ่งที่ตัวเองเชื่อเพื่อจะครอบครองอำนาจสูงสุดในเกมเจรจาครับโดยมีเบน แอฟเฟล็กคอยเติมเต็มส่วนที่ขาดในแง่ของความตลกขบขันและก็ความผ่อนคลายให้กับเรื่องราวครับเช่นเดียวกันกับเจสันเบทแมนซึ่งมีพื้นที่ในการปล่อยของอยู่เหมือนกันนะครับและเจ้าตัวก็สามารถคว้าโอกาสได้อย่างอยู่มือครับและนักแสดงที่ขโมยซีนที่สุดของเรื่องคงหนีไม่พ้นคริสเมสซินาที่สามารถต่อปากต่อคำกับแมตต์เดมอนได้อย่างถึงพริกถึงขิงจริงๆครับ โดยสรุปแล้วนะครับภาพยนตร์เรื่องแอร์แผนล่าลายเซ็นยอดตำนานคือการตีแผ่ส่วนหนึ่งของหน้าประวัติศาสตร์และก็ pop culture แห่งยุคสมัยด้วยบทภาพยนตร์ชั้นเลิศที่มันขับเคลื่อนทุกอย่างด้วยบทสนทนาอย่างแท้จริงครับผสมผสานความหยิกแกมหยอกเข้ากับการเดิมพันอย่างหมดหน้าตักของตัวละครได้อย่างมีสีสันผ่านทีมนักแสดงที่แข็งแกร่งในแนวทางของตัวเองและพร้อมจะสร้างเสียงหัวเราะให้กับเรื่องราวได้แบบอร่อยพอดีคำครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่องแอร์ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ การเริ่มทำอะไรบางอย่างคือขั้นตอนแรกของการบรรลุเป้าหมาย ในปัจจุบันนี้ Nike คือแบรนด์สินค้าระดับท็อปสำหรับวงการบาสเกตบอลนะครับแต่ภาพยนตร์เรื่องแอร์นั้นพาผู้ชมไปสัมผัสกับจุดที่ตกต่ำที่สุดของพวกเขา ย้อนกลับไปในยุค 80 เนี่ยแบรนด์ Nike นั้นถือครองส่วนแบ่งทางการตลาดเพียงแค่ 17% เท่านั้นครับ พวกเขาไม่สามารถเซ็นสัญญากับนักบาสเกตบอลชื่อดังได้ ไม่ใช่แค่เพียงเรื่องเงินเท่านั้นนะครับ หากแต่นักกีฬาทุกคนเนี่ยมองข้าม Nike ไปอย่างไม่ใยดี และพร้อมจะเซ็นสัญญากับแบรนด์อื่นมากกว่าครับทำให้ Nike ต้องเลือกเซ็นสัญญากับนักบาสดาวรุ่ง ซึ่งกำลังจะเข้าสู่การแข่งขัน NBA เพื่อหวังให้พวกเขาเนี่ยโด่งดังมากขึ้นในอนาคตแทนครับ และจากผลลัพธ์ทางการตลาดอันย่ำแย่ แผนกบาสเกตบอลของ Nike ก็กำลังจะถูกยุบในไม่ช้าครับ จุดพลิกผันทั้งหมดเริ่มต้นจากวิสัยทัศน์ของชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าซันนี่ครับ เขาถูกว่าจ้างให้เป็นนักวิเคราะห์สถิติของนักกีฬาดาวรุ่งทุกคน เพื่อตามหาเพชรเม็ดงามในวงการบาสเกตบอลในอนาคตครับ และด้วยหน้าที่นี้เองนะครับทำให้ซันนี่เนี่ยได้พบกับไมเคิลจอร์แดนตั้งแต่ยังเป็นดาวรุ่ง และไม่เคยเหยียบสนาม NBA เลยแม้แต่แมตช์เดียวครับ ซันนี่ตัดสินใจเดิมพันหมดหน้าตักของเขาด้วยการทุ่มเงินสำหรับการเซ็นนักกีฬา 3 คน มาทุ่มให้กับนักบาสเกตบอลเพียงคนเดียว เพื่อจะล่าลายเซ็นของไมเคิลจอร์แดนให้ได้ครับ นอกจากนี้ซันนี่เนี่ยยังคิดค้นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นในวงการมาก่อน นั่นคือการออกแบบรองเท้ารุ่นใหม่ที่มีอัตลักษณ์ เพื่อการสวมใส่ของไมเคิลจอร์แดนโดยเฉพาะ ซึ่งนั่นก็ได้เปลี่ยนให้ไมเคิลจอร์แดนกลายมาเป็นแบรนด์สินค้าในทันทีครับ แม้ว่าซันนี่จะหลงใหลและก็เชื่อมั่นในความสามารถของไมเคิลจอร์แดน อีกทั้งยังมีความคิดนอกกรอบที่ไม่เหมือนใครนะครับ แต่เขาก็ถูกคนทั้งทีมปฏิเสธครับ เนื่องจากไมเคิลจอร์แดนนั้นแสดงออกอย่างชัดเจนนะครับว่า เขาอยากจะเซ็นสัญญากับค่าย Adidas อีกทั้งเรทค่าตัวของไมเคิลจอร์แดนเนี่ยยังสูงเกินกว่าที่ Nike จะจ่ายไหวอีกด้วยครับ แต่สิ่งที่ซันนี่ทำก็คือ เขาตัดสินใจเดินหน้าโปรเจกต์นี้ โดยที่ไม่รอการอนุมัติจากใครทั้งสิ้นครับ และแม้ว่ามันจะฟังดูบูมบาม แต่ผลลัพธ์ของมันกลับสร้างให้แบรนด์ Nike เนี่ยประสบความสำเร็จในระดับหลายพันล้านดอลลาร์ และยืนหยัดเป็นเบอร์ต้นๆของตลาดได้จนถึงทุกวันนี้ครับ อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะครับว่าแบรนด์ Nike นั้นมีสโลแกนว่า just do it หรือการลงมือทำอะไรบางอย่างเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายนั่นเองครับ การตัดสินใจอันบ้าดีเดือดของซันนี่จึงเป็นการสะท้อนแนวความคิดดังกล่าวออกมาได้อย่างชัดเจนมากๆครับ จนกระทั่งเพื่อนร่วมทีมของเขา ตัดสินใจหันมาให้การสนับสนุนเพราะยอมรับในความเชื่อที่ซันนี่มีต่อโปรเจกต์นี้ รวมไปถึงความกล้าหาญในการแหกทุกกรอบกฎเกณฑ์ เพื่อจะบรรลุเป้าหมายของเขานั่นเองครับ คำพูดที่สามารถสรุปการกระทำของซันนี่ได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด มาจากปากของผู้ก่อตั้งบริษัท Nike อย่างฟิลไนท์ซึ่งได้กล่าวเอาไว้นะครับว่า ทุกคนเนี่ยมักจะมองเส้นชัยเป็นเป้าหมายของการวิ่ง แต่จริงๆแล้วการวิ่งเองต่างหากที่เป็นเป้าหมาย เพราะบางครั้งแค่เราเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างเนี่ยความเปลี่ยนแปลงก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ และก็มาถึงช่วงการให้คะแนนของภาพยนตร์กันแล้วนะครับในส่วนของบทภาพยนตร์นั้นผมขอให้ไว้ที่8คะแนนครับ พระเอกตัวจริงของภาพยนตร์ก็คือการเขียนบทสนทนาที่ทั้งแสบทั้งคันแต่ในขณะเดียวกันก็สามารถใช้บทสนทนาดังกล่าวเนี่ยขับเคลื่อนเรื่องราวไปข้างหน้าได้อยู่ตลอดเวลาครับผมติดนิดเดียวครับที่ตัวหนังเนี่ยเล่ามิติเดียวเกินไปสักหน่อยมันทำให้เรื่องราวทั้งหมดนั้นมันดูจะเดินเป็นเส้นตรงแล้วก็ไม่ได้มีเซอร์ไพรส์ที่มันยากเกินคาดเดาเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของงานสร้างนะครับผมขอให้ไว้ที่7คะแนนครับงาน production โดยรวมของภาพยนตร์นั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสามารถถ่ายทอดบรรยากาศในยุค 80 ออกมาได้อย่างสวยงามพร้อมกับรวบรวม pop culture แห่งยุคสมัยเอาไว้มากมายครับ อีกหนึ่งสิ่งที่ต้องน่าชื่นชมก็คือการตัดต่อนั่นเองครับที่สามารถทำให้หนังที่มีแต่บทสนทนากลายเป็นหนังที่ดูสนุกได้ตั้งแต่ต้นจนจบรวมกับงานดนตรีประกอบแบบย้อนยุคที่ช่วยสร้างบรรยากาศและก็ช่วยปลุกใจผู้ชมได้อย่างลงตัวมากๆครับ ในส่วนของนักแสดงนะครับผมขอให้ไว้ที่8คะแนนครับคงจะไม่ผิดนักหากผมจะบอกว่าภาพยนตร์เรื่องแอร์เนี่ยคือหนึ่งในผลงานที่มีทีมนักแสดงอันแข็งแกร่งมากๆครับนำโดย Matt Damon ที่โดดเด่นมากๆในการโน้มน้าวผู้ชมให้เชื่อไปกับความบ้าบิ่นของเขาครับเช่นเดียวกันกับเบน แอฟเฟล็กที่คอยเติมสีสันด้วยมุกตลกหน้าตายรวมกับคริสเมสซิน่าที่สามารถโวยวายได้อย่างมีศิลปะมากๆครับขณะที่วิโอลาเดวิสเองก็ยอดเยี่ยมโดยเฉพาะกับการวางมาดอันน่าเกรงขามในทุกการเจรจานอกจากนี้เคมีของนักแสดงทุกคนเนี่ยยังสอดรับกันได้อย่างลงตัวอีกด้วยครับ ข้อคิดที่ได้นะครับผมขอให้ไว้ที่6คะแนนครับแม้จะถ่ายทอดถึงความเชื่อมั่นและกล้าหาญของบริษัท Nike ที่พลิกวงการด้วยการเซ็นสัญญากับไมเคิลจอร์แดนให้ผู้ชมเนี่ยได้เรียนรู้ผ่านความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของพวกเขานะครับแต่เบื้องลึกกว่านั้นเนี่ยตัวหนังกลับไม่ได้สะท้อนถึงแง่มุมอื่นให้ได้เห็นมากนักครับโดยเฉพาะกับความล้มเหลวซึ่งเป็นขั้วตรงข้ามกับความฝันอันสวยงามอันเป็นสิ่งที่มนุษย์เนี่ยต้องพบเจออยู่ทุกเมื่อเชื่อวันครับ ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของความสนุกนะครับผมขอให้ไว้ที่8คะแนนครับไม่บ่อยนักนะครับที่หนังสักเรื่องที่มันอัดแน่นไปด้วยบทสนทนาเพียงอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้มีฉากแอคชั่นหรือว่ามีเหตุการณ์ระทึกขวัญมาเกี่ยวข้องเลยนะครับมันจะสามารถเล่าเรื่องออกมาได้สนุกขนาดนี้เนื่องจากตัวหนังเดินหน้าได้อย่างรวดเร็วสร้างเสียงหัวเราะได้อย่างถูกจังหวะและก็สร้างเดิมพันที่น่าสนใจให้กับตัวละครได้อย่างยอดเยี่ยมครับ แม้ผู้ชมจะรู้ตอนจบอยู่แล้วแต่ก็เผลอเอาใจช่วยตัวละครทุกคนได้อย่างไม่ทันตั้งตัวเลยทีเดียวครับ จากคะแนนทั้ง5ส่วนนะครับหารเฉลี่ยกันออกมาแล้วทำให้ภาพยนตร์เรื่องแอร์แผนล่าลายเซ็นยอดตำนานได้คะแนนเฉลี่ยจาก Filmment ไปอยู่ที่ 7.4 คะแนนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment Review ในวันนี้สำหรับภาพยนตร์เรื่อง Air นะครับ ก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment ในทุกช่องทางด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Apple Podcast Spotify YouTube Channel รวมไปถึง TikTok ด้วยนะครับ นอกจากนี้ทุกท่านยังสามารถเข้ามาพูดคุยกับ Filmment ได้ในกลุ่ม Open Chat ทาง LINE ครับ ทุกท่านสามารถ search คำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับ และหากใครต้องการจะสนับสนุน Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถกดปุ่ม Super Thanks บน YouTube ได้แล้วครับ หากใครชื่นชอบคลิปรีวิวของ Filmment รวมไปถึงคลิปต่างๆภายในช่องด้วยเนี่ย อย่าลืมกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใน EP หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ